สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีครับบิลลี่พัชนนท์ครับ
สวัสดีครับเบฟธนทัศน์ครับ
พวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่องอสงไขยครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะได้มาร่วมงานไว้
เป็นครั้งที่สองเนาะใช่
เออใช่เป็นครั้งที่สองแล้ว
เมื่อปีที่แล้วเราก็มาอยู่ครับเป็นโชว์เปิดแต่ว่าวันนี้เรามารับชมแล้วก็มาให้กำลังใจทุกๆคนที่เข้าชิงรางวัลแล้วก็รับรางวัลด้วย
โชว์เปิด ใช่ครับตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก ครับ <laughs> ครับ
ว่า
ของซีรีส์ของเราอสงไขย
ครับ
บวงสรวงไปแล้วเตรียมตัวอะไรยังไงถึงไหนแล้วบ้าง
ถ่ายจบแล้ว
ใช่ถ่ายจบแล้วครับ
ถ่ายจบแล้วครับผม
เราจะได้ดูเมื่อไหร่
เออ
สิ้นสิ้นเดือนตุลาคมนี้ต้นเดือนพฤศจิกายน
ต้น ใช่
แกประว่างแน่
ใช่
มัน
ได้ดู
ครับ
มีความยากต่างจากเรื่องแรกยังไงบ้าง
แน่นอน
โอ้
เพราะว่าตอนนี้เป็นพีเรียดด้วย
เยอะครับ
ใช
เยอะเลย่ เป็นครั้งแรกที่ BillyBabe ได้เล่นพีเรียดรวมถึงผมด้วย ก็เรื่อง character เรียกว่าต่างจากตัวพญากับพานเยอะมากๆรวมถึง story รวมถึงว่าโลกต่างๆของ
ครับ
คือเรื่องนี้มันเป็นความพีเรียดที่มันมีความ romantic comedy แบบมีความรักที่อบอุ่นแล้วก็มันมีเรื่องราวที่มัน
เออ ใช่
ซับซ้อนมากกว่าที่ทุกคนคิดไว้มากเลยใช่
อ่าอย่างที่ทุกคนจะได้เห็นไปใน pilot นะครับก็คือ
อืม
ตัวแก้วตาที่รับบทโดยเบฟเนี่ยจะมีการที่ว่าเราสามารถรำนาฏศิลป์ไทยได้อย่างถูกต้องและเลิศ
เราเตรียมตัวยังไงเหรอกัน
ซึ่งยากมากเพราะว่าเบฟไปเรียนมา
ซ้อมนานไหมซ้อมนานไหม
อุ้ยนาน
นานเบฟใช้เวลาซ้อมเกินครึ่งปีจนถึงตอนนี้เป็นระยะเวลา
นานนานนาน นาน
เป็นปีแล้วอะที่ที่อยู่กับการรำมาครับผม
ใช่ ใช่ พวกเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันอยากดูแล้วเหมือนกันตอนนี้
เราจะได้เห็นอะไรแบบพิเศษพิเศษในเรื่องบ้างไหม
ผมไปว่าเส้นเรื่องของเรื่องเนี้ยพิเศษมากๆ
โอ้ อืม
รวมถึงการกลับภพกับชาติข้ามภพข้ามชาติมาเจอกัน
ใช่ อีกแล้วเหรอ บิลลี่เบฟอีกแล้ว
แต่เออแต่ว่านี้เป็นเป็นเหมือนกับกับภพกับชาติมาเจอกัน
ทำไหม อ่าคือเล่นกับอดีต
เออ ใช่
ต้องบิลลี่เบฟอีกแล้ว ตลอดใช่ความความยากก็มีเยอะครับเพราะว่าด้วยการที่ว่าอย่างเรื่องก่อนเนี่ยมันมีแค่ข้ามแค่ภพเดียว
นี่แหละ ภพเดียว
ก็คือเป็นปัจจุบันแล้วก็กลับไปอดีตแต่นี่ก็คือแบบ
ใช่
สามภพเลยใช่
สามภพเท่ากับว่าเขาต้องรับบทเป็นตัวละครคุณพระนายคุณจุดจุดจุดคุณจุดจุดสามตัว
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
ของละของของตัวเว็บเองอ่ะก็เป็นแก้วตาชื่อแก้วตาทุกยุค
ก็เห็นแล้ว ใช่ ใช่
ก็ประมาณสาม character เหมือนกัน
เพราะว่าแต่ละยุคอะมันคือมันไม่เหมือนกันนะคืออย่างตัวผมอะผมเป็นน้องโกสเป็นวิญญาณ
ใช่ เออ
คือก่อนวิญญาณกับหลังวิญญาณ ก็แตกต่างกัน
ใช่
ใช่แล้วก็รวมถึงเราก็มีตัวละครลับอีกตัวหนึ่งซึ่ง บิลลี่พัฒนนท์ก็เล่น ด้วยมาแย่งตัวพระเอกคือ
ใช่
แย่งตัวเองอ่ะ แย่งตัวเองใช่ก็
เออ
สนุกมากสนุกมากสนุกมากต้องลองดู
ครับ
กดดันไหมคะกับเรื่องนี้เพราะว่าแบบเรื่องแรกเราแบบว่าประสบความสำเร็จมาก
โอ้ยกดดันกดดันทุกเรื่องแหละเอาจริงๆเพราะว่ามันเป็นมันเป็น
นิยาย
มันเป็นนิยายที่ทุกคนคาดหวังและตั้งตารอเพราะว่าโอ้โห แฟนนิยายเนี่ยตั้งแต่รู้ว่า BillyBabe จะได้มารับบท อสงไขยเนี่ยก็คือส่งแรงเชียร์กันมาแบบเยอะมากรวมถึงแฟน่คลับเราเอง
ใช ใช่
แฟนนิยาย
ก็เต็มที่ทุกงานอยากให้ซีรีส์ที่ทุกคนรักออกมาได้สวยงามแล้วก็สนุกมากที่สุดก็ได้พี่ใหม่บุพเพมาช่วยสร้างสีสันเรียกว่ามีกลิ่นอายบุพเพมีความ
ครับ ครับผม
romantic comedy มากขึ้น
ตามสไตล์พี่ใหม่
ใช่เพราะว่าในนิยายเขาจะมีความขมเยอะมากๆแต่ว่า
ใช่
เอามา adapt ให้เข้ากับยุค กับสมัยก็
ใช่
น่ารักมากนี่เล่นเองแบบว่าเราจะรู้สึกว่าแบบ มันน่ารักมากเลยอบอุ่นมาก
แกเขินฉันแกไม่ได้ แกไม่ได้อินหรอกแกเขินฉัน
ฉันเขินผมแก ฉันเขินเวลาครับปูแล้วผมแกผมยาวอ่ะมันน่ารัก ผมยาว
ผมยาวเรื่องนี้ผมยาวอย่างนี้
ยาว
ใช
เลย
เรื่องที่แล้วเราก็ผมยาวเรื่องนี้ก็ผมยาวอีก
่
ผมยาวอีก
ใช่นี่ผมยาวมัดจุกเลย
มวยต่ำ
จุกเลย
แล้วก็ลำด้วย
ใช่
โอเค
ใช่
เดี๋ยวเราเห็นเรามีความแบบได้เป็นผีได้แบบเป็น
ครับ
ghost อะไรอย่างงี้ในกองเราแบบมีเจออะไรไหม
คือจะบอกว่าผมเป็นคนกลัวผีมากแต่รับบทเป็นวิญญาณ ก็สนุกเราสิเพราะว่าเราเป็นวิญญาณเนี่ยเราคอยหลอกคนอื่นแต่ว่าคนอื่นจะมาหลอกเรานะเรากลัวไม่มีครับไม่มีครับเราไปถ่ายที่บ้านเรือนขาวก็เป็น
ไม่มี
location ที่เอ่อทุกคนพีเรียดน่าจะได้ถ่ายกันนะครับก็ไม่มีครับมีแต่กลัวตัวเองมากกว่าเวลาเห็นตัวเองในกระจกอะไรเงี้ย
ใช่ กลัวตัวเองแล้วแล้วมันถ้าคือถ้าเขาไปรับบทเป็นคนอื่นอ่ะเขาจะต้องกลัวซีนนั้นๆมากบอกเลยเพราะว่า set up อ่ะมันเหมือนจริงมากรวมถึง set up ที่มันเป็นเหมือนแบบว่าโครงกระดูกของเขาอ่ะ
เออ แต่นี่เป็นคนเห็นไง
นี่เป็นเห็นนี่ก็ โอ้เก่งเนาะเหมือนมากเลยอ่ะ
แล้วต้องทาแบบผิวขาวอะไรเงี้ยเราแบบเป็นเป็น ghost อย่างเงี้ยเราก็สนุกเลยเพราะว่าเราไม่ได้เห็นตัวเองไงเออแล้วก็หลอกคนอื่นคนอื่นเห็นตกใจเออ
เออ เออ ใช่
ใช่ครับ
ฝากฝากตามผลงานของเราหน่อยว่ามีอะไรนอกเหนือจากอสงไขยให้เราติดตามบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าฝากซีรีส์เราก็ได้
ได้
บอกซีรีส์อ่ะ
ครับผม
ครับ
ช่วงนี้ช่วงนี้
ช่วงนี้
ช่วงนี้แหละ
ช่วงนี้นะครับก็ติดตามสามารถติดตาม BillyBabe ได้ทาง YouTube Idol Factory นะครับแล้วก็ทาง Idol Factory Official เลยนะครับก็ เร็วๆนี้ครับก็จะมีบินไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นด้วย
ใช่
ครับผม
พวกเราเพิ่งกลับมาจากลาตินอเมริกาก็ช่วงนี้เรียกได้ว่าเอ่อเดินทางไปหาแฟนคลับทั่วโลกเพื่อที่จะเตรียมให้ทุกคนได้ดูกับอสงไขยของพวกเรานะครับก็ฝากซีรีส์อสงไขยด้วยครับซีรีส์แนว
ใช่ ครับ ฝากด้วยครับ
romantic comedy ครับผมทุกคนได้ดูแน่นอนต้นพฤศจิกายนนี้ครับ
ครับ